เสร็จแล้วนะคะ กุ้งเผากับเตาอบของเรา นี่คุณแม่ใส่เนยแล้วก็ชีสเข้าไปด้วยนะคะ คุณแม่เอค่ะ
นาดาค่ะ
นาวาครับ
พวกเรา
พวกเราเอ
เราเอทูเอ็น
ทูเอ็น Channel
กุ้งไหมคะนี่มันกุ้งนะ มันกุ้งเดือดปุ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 ดเลยนะคะนี่ มันกุ้งของเรานะคะ ใครเข้ามาช่องนี้ครั้งแรกนะคะ คุณแม่ฝากกดติดตามให้พวกเราหน่อยนะ A2N Channel ยังไม่มีคอนเทนต์ตายตัวนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่กดติดตามเราเนี่ยก็ต้องลุ้นกันต่อไปว่าจะเป็นคลิปอะไรนะคะ นี่นะคะได้แล้วหนึ่งตัวนะคะนี่
ตอนนี้คุณแม่ก็ผ่ากุ้งเสร็จแล้วนี่ทั้งหมดมีทั้งหมดสิบตัวนะนี่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปย่างกันแต่ตอนที่เราย่างเนี่ยเราจะใส่เนยไปด้วยนะคะ แต่เราย่างกับเตาที่ทำขนมนะ เป็นเตาอบนะคะ ไปดูว่าเดี๋ยวเราย่างแล้วหน้าตาเป็นยังไงนะคะ
สำหรับกุ้งเผากับเตาอบของเราแล้วนะคะ นี่ อันนี้เป็นเตาอบที่เราได้มาแต่เรายังไม่เคยใช้เลยนะ เดี๋ยวคุณแม่จะลองเทสสามตัวนี้ก่อนนะคะ นี่ว่าจะเป็นยังไงนะคะ
ไม่อยากทำอ่ะ
อย่างนี้เหรออย่างนี้เหรอ
ใช่ครับ เดี๋ยว
อ่าจับไปใส่ อ่าวางเดี๋ยวเราจะลองก่อนนะคะสามตัวนะ เพราะว่าเรายังเราต้องอบไปสักแป๊บหนึ่งก่อนแล้วเราจะใส่เนยหรือเปล่าไม่รู้นะคุณแม่ก็ยังไม่เคยอบนะ อ้าวแล้วไงอ่ะ
ปิด
ปิดฝา จึงเห็นหนวดกุ้งไหมคะหนวดกุ้งมันออกมาข้างนอกละ
เออ
เอ อไฟเริ่มแดงแล้วนะคะทุกคนแสดงว่ามันใช้ได้นะคะ
ไฟอยู่ข้าง
Okay.
ไฟอยู่ข้างบนนะมันเริ่มแดงแล้วแล้วก็เป็นวิตกกังวลว่าเรามันจะแดงหรือเปล่า
บน
นี่นะเดี๋ยว เดี๋ยวคุณแม่จะใส่เนยนะคะ
แม่ปิดเครื่องไม่ได้หรอ
ปิดเครื่องเอิมอบอะค่ะ
ไม่ได้ค่ะอย่าจับนะคะอย่าจับนะเดี๋ยวแม่จะใส่เนยนะ ใครมีชีสก็ใส่ชีสนะคะเดี๋ยวเราจะใส่ชีสด้วยเราใส่เนยก่อน ว้าว
<laughs> ติดท้องกุ้ง
ใส่เนยกับกุ้ง
คือกินที่แบบ
โอ้ยหอมหอมหอมมากหอมมาก
กิน
หอมมาก
Okay.
ที่ไม่รู้จะเอิ่ม
หอมมาก
เฮ้ย
เข้ากันหรือ
ละลายแล้วครับละลายแล้วอันนี้
ละลายแล้วละลายแล้วนาดาลาวาตื่นเต้นมากนะคะเพราะว่าปกติเนี่ยเราอาจจะใช้เป็นเตาย่างนะคะเราเคยอัดคลิปย่างกุ้งไปนะเป็นเตาถ่านนะคะแต่ว่าอันนี้ฝนมัน
เป็นเตาถ่านแล้วเหรอ
จะตกนะแล้วเราก็แบบนี้มันก็สะดวกดีนะคะ นี่ใครมีเนยก็ใส่เนยนะคะนี่ ดูดีนะดูดีมากดูดีมาก
นี่ครับพอแล้วครับถึงเลขหกแล้วครับ
ดูดีมาก โอเคครับ อ่าเพราะว่าเนยละลายละลายหมดแล้วนะคะเราจะใส่ชีสนะ เรามีเป็นชีสแท่งนะคะ ชีสแท่ง อุ้ยตายตายชีสร่วง เราใส่เป็นชีสชีส stick นะคะนี่
ไปที่
อ่าเดี๋ยวเราให้ดูชีส stick ของเราเป็นแบบนี้นะคะ
ชีสติ๊กหกแล้ว
นะคะเรา กุ้งเราเสร็จแล้ว เราใส่เนยแล้วก็ใส่ชีสไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเสิร์ฟนะ จึง อ้าว
หิวแล้วพอดี
หูแล้วพอดีเลยนะวะบอกหิวแล้วพอดีเลยอุ้ยตายตายตายร่วง
อุ้ย
อ่าเราเอาตัวไหนก่อนดี
ตายแล้ว
ตัวนี้ก่อนละกันหยิบน่าจะหยิบง่ายกว่า
ดูยังไงอ่ะ
นี่นะคะ นี่ อันนั้นว่าอย่าเพิ่งจับสิครับโอ
อุ้ยน่ากิน้
นี่นะคะนี่ อันนี้ของนาดา
ประเด็น
นาดาวางไว้ก่อนนะคะ อย่าเพิ่งทานนะ อ่า ต่อไปนะคะ ตัวที่สองตัวตัวที่สามสี่ อ่า เดี๋ยวเราไปลองชิมกันดูดีน่ารับประทานนะคะ นี่ของนาดานะใส่ชีสด้วย แล้วก็ของนาวาเป็นไงครับ นาวาโอเคไหมครับ นาวาจะทานนะ อ่า นาดากับนาวาเนี่ยเขาทานกับน้ำจิ้มเปรี้ยวๆนะคะ ก็คือใส่มะนาวน้ำปลานะคะ นี่น้ำจิ้มเปรี้ยวๆของเขานะ อ่าลองชิมหน่อยครับว่าเป็นยังไงบ้าง ว้าว
หักแล้วอ่ะ
หักแล้ว
กระเด็นมาไกลถึงบ้าน กระเด็นมาไกลถึงหนูเลยอะค่ะ
อ่า เดี๋ยวคุณแม่จะเป็นคนตัดให้ดีกว่านะ จะได้
ไปจิ้มเอาไปจิ้ม
ตอนที่เราทานเนี่ย ตอนที่เราทานเนี่ยเราคือพวกเขาเนี่ยเด็กเด็กเนี่ยเขาจะทานแบบว่าเป็นไขมันไม่เป็นใช่ป่ะคะ
อืม
ก็จะทานแค่เนื้อกุ้งตัวเนื้อกุ้งแค่นี้นะ ตัดแค่เนื้อเนื้อกุ้ง นี่นะคะ
อยากจับอ่ะ
นี่เป็นแค่เนื้อกุ้งแค่นี้นะคะ
กุ้ง อยาก
เนี่ย
ก็อยากจับกุ้ง
เป็นอย่างนี้นะคะเนี่ย เป็นเนื้อกุ้งแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่น้ำจิ้ม ของเขานะ อืม เป็นไงครับ โอเคนะครับ นาวาบอกว่าโอเคใช้ได้นะคะ
อืมอืมอืม
นี่นะ ก็เพราะว่าเขาทานไม่ทานมันกุ้งกันนะคะ เดี๋ยวว่ามันกุ้งเนี่ยอร่อยมากนะ เอาไว้ทานกับข้าวได้นะคะ
มาเก็บไว้ให้แม่ทาน
เอาให้แม่กินมันกุ้งนะตัวเองกินกินกุ้งกันนะสองคน
นี่
นี่นะคะ
พอเห็นว่าแม่ชอบก็เลยเก็บไว้ให้
อ่า นี่ โอเค อ่า คือคือเขาจะทานกันได้แค่นี้นะคะ นี่อ่ะ อร่อยไหมครับ สุดยอดนะคะ สุดยอดเลย นี่นะคะ นี่ เวลาทานต้องทานอย่างนี้นะ แล้วก็ ทานเฉพาะกุ้งใช่ไหมคะ นี่ออกมาอย่างนี้เลย
ใช่ค่ะทำเฉพาะกุ้ง
อือหือ มันดูน่ารับประทานมากๆ นี่นะคะ นี่
โอ
โอ
หมดแล้วครับ
้
้ <laughs> นาวา
เอา
นาวาบอกว่าหมดแล้วนะ
เอาตัวเดียวก่อนค่ะเอาตัวเดียวก่อน
เอาตัวเดียวก่อนเอาตัวเดียวก่อน เดี๋ยวคุณแม่ย่างให้ใหม่นะคะ อ่า ชิมค่ะ
อร่อยค่ะ
เป็นไงฮะ อร่อยนะคะ นี่
เปรี้ยวๆแล้วก็บวกกับรสชีสก็อร่อยดีค่ะ
กุ้งเป็นไง กุ้ง กุ้ง กุ้งเป็นไงคะ กุ้งสดหวานไหมคะ
หวานมากค่ะ
ต่อไปเราอยาก
คือกุ้งเขาสดมากนะคะ
ต่อไปเราอยากกินอย่างนี้
โอเค เดี๋ยวคุณแม่ย่างต่อให้นะคะ ใครที่ไม่มีเตาถ่านนะคะ แต่ว่ามีเตาอบที่ทำขนมนะคะ ทำเหมือนเราได้นะ ก็คือกุ้ง ย่างเตาอบนะคะ นี่ไม่มีควันนะคะ แล้วก็อร่อยด้วยนะ ใครมีเนยก็ใส่เนย ใครมีชีสก็ใส่ชีสนะคะ เดี๋ยวคุณแม่ไปย่างให้นาดากับนาวาก่อนนะคะ อ่ะชิมชิมชิมนี่นาดากินอย่างนี้เลย อืม น่าฟินมาก <laughs>
แม่
จึ้ง
กลัวกลัวตก
ตกก็ตกก็ตกก็ตก
แม่
ตัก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 อย่างย่องมากเลย <laughs> นี่นะคะนี่
แกะ
อันนี้อะไรอะคะกด
แม่แกะ